สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ กับ เคคุงทำอะไรวันนี้นะฮะ เฮ้ย อะไรอะ ไม่ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกม Dead Trigger 2 หรือเปล่า ผมอ่านถูกไหม อาจจะไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะครับ อ่านผิดอ่านถูกก็ ขอกระโทษด้วยนะครับ ทุกคนมี สรุปแล้วเอาภาษาอังกฤษเถอะครับทุกคน โอเค เรา อันนี้เป็นเกมผีเกมหนึ่งนะฮะ ที่ <laughs> ไม่รู้ว่าจะน่ากลัวเหมือนเกมที่ผมเล่นมาก่อนหน้านี้หรือเปล่านะฮะ เราจะเข้าไปดูข้างในเกมวันนี้ผมเพิ่ง นะครับทุกคนนะครับ Dead Trigger 2 เสียงดังไปไหมฮะ ไม่ดังหรอกมั้ง ถ้าดังไปก็จะลดเสียงเอานะฮะ มาเรามาเล่นกัน โอเค โอเคครับผมประมาณนี้ เหมือนกับว่าเขาอยากได้น้ำหรือเปล่า ผมแปลแบบโง่ๆเลยนะ <laughs> อยากได้น้ำฉันอยากได้น้ำอะไรประมาณนี้หรือเปล่า ใช่ป่ะผมเข้าใจถูกไหม Come back to เอ้า น้ำเหรอ <laughs> อะไรไม่ได้เรียกน้ำแล้วอันนั้นเรียกเลือด โธ่โอ้โห เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ นั่นอะไรอะ ไททันเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ใช่ เก่งจริงก็มาดิโหยอยากจะกระโดดข้ามรถวิ่งเอา ประแจไปตีโห อยากรู้ว่าจะโหดขนาดไหนเป็นไงเป็นไงเก่าด้วยเก่าด้วย เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอะ ก็งั้นอะเฮ้ยเฮ้ยตกใจตกใจ อะไรวะมันตกลงมาได้ไงวะ ออกจากที่นี่หรือเปล่าผมพูดถูกปะ ประมาณว่าออกจากที่นี่ ใช่ไหม แบบเดาๆเลยนะแปลแบบเอ้า อะไร แค่นี้ ไม่น่ากลัวเลยอะอยากเล่นแบบน่ากลัวน่ากลัวมีปะ แบบน่ากลัวแบบ จัมป์สแกร์อะไรเงี้ย มีปะ โอ้ เดี๋ยว อะไรอะ นี่อะไร X-Men เหรอตาสีเขียวตาสีเขียวตาสีเขียวหืมหืม แล้วยายไปไหนทำไมเห็นแต่ตาหืมยายไปไหน เฮ้ยอะไร อะไร อะไร อย่าเข้ามา ออกไป อะไรกันครับนั่น มัน อ๋อฆ่าซอมบี้เหรอ มีปืนแล้ว นี่คืออะไรอ่ะ ได้เลย ทำไงอ่ะยิงไงอ่ะ ไม่เลงแม่งแล้ว ทำไมล่ะครับ ฮะ ผมคงต้องไปฝึกภาษาอังกฤษแล้วล่ะจริงๆ เดี๋ยวผมจะ ตามไป ตามฉันมา หรือเปล่าตามผู้หญิงคนนี้ไปหรือเปล่า มาจัดการให้ ไม่ต้องห่วงผมโหดอยู่แล้วถ้าผมมีปืนนะผมโหดบอกเลย มาดิ โหดจัด นี่ดูโยกยิงด้วยนี่ โหทำอะไรเนี่ยถามจริงทำอะไร โหย ฮะคุ้มกันเหรอ คุ้มกันใช่ไหม คุ้มกันใช่ป่ะได้เลยผมโหดอยู่แล้ว มาดิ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  มาดิมาเข้ามามันพูดว่าเข้ามา เดี๋ยวผมจะอยู่นิ่งๆนะครับเดี๋ยวทุกคนจะเวียนหัวก่อนนะฮะ อ้าว เอาละไปกันได้แล้ว ผมแปลมั่วนะทุกคน ผมจะพูดแบบว่าตามความรู้สึกผมว่ามันพูดประมาณนี้นะทุกคน อันนี้ผม อะไรอะ อ้าว เฮ้ย จบแล้วทุกคน เฮ้ย ง่ายขนาดนี้ โหเล่นเกมนี้ดีกว่าเล่นเกมนั้นอีกอะผมว่านะ
All right, let's go.
โอเคไปกันเลย ไป ไหนเดี๋ยวจัดการให้อยู่ไหน ผมไม่อยากจะบอก
Watch out!
อะไรอะเฮ้ย เดี๋ยว วิ่งกลับได้ปะวิ่งกลับได้ปะ กลับก่อนได้ปะ ไม่ได้เหรอ อะไรอ่ะยิงได้ปะ
Okay, let's take it to the right.
โอเค โอเคไม่โอเคเลยโอเคอะไรอ่ะเฮ้ยไปด้วยดิ โอ้โหแม่งไปทางนั้นแล้วให้เราไปทางนี้ แล้วใครจะกล้าไปวะ เดี๋ยวนะ ไป เฮ้ยเฮ้ยกูว่าแล้
You okay?
ว
Meet me in the room.
อายุโอเคใช่ เออแล้วทำไมฉันโอเค โอเคเลย โอเคอะไรอะทำอะไรอะ อะไรกันครับเนี่ย ก็มาดิ นี่ไง มาดิครับ อะไร รู้สึกไม่ค่อยดีเลย โอ้ แบบอยากได้เยอะๆอะมีป่ะ ล้วงมาทำไมไม่มีอะไรอะให้มันล้วงมาทำไม ปัง ปังปังปังโอ้โห คนอะไรวะคนแม่นโหดจัดเอานี่ตีได้ป่ะ อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ อ๋อกระสุนเต็มแล้ว นี่เราก็ยิงมั่วได้ดิ เมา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  ดีครับ มีอีกไหมมีอีกไหมที่บ้านจะมีอีกไหม
Come on, come on!
เข้ามาเข้ามา อะไรอ่ะประตูล็อกไปหากุญแจ มาดิครับมาดิครับมาดิครับ กุญแจอยู่ไหน คนอาจจะเวียนหัวนิดนึงผมเล่นเร็วไปหน่อย กุญแจนี่ ขอบคุณสำหรับกุญแจ มีอยู่วิธีนึงเดี๋ยวผมมา กลับไปเติมกระสุน ใช่ไหมเติมได้ปะ อ๋อเติมได้โอเค โอเคไปกันต่อเลยครับทุกคน ยังไงยังไง ที่บ้านจะมีอีกไหม ตัวเปิด เข้ามาดิครับ หัวไปหนึ่ง หัวไปดิหัวไปดิ เฮ้ย สวัสดีเพื่อน ล้วงหาอะไรอ่ะเขาอยู่ตรงนี้นะ เขาอยู่ตรงนี้นะครับตัวเองโหดูพุง กินเยอะนะเนี่ยเราตัวใหญ่เนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยหมู หมูทอง เฮ้ยอะไรอ่ะ
Hurry! Get in the car!
เดี๋ยวแล้วไปยืนตรงนั้นให้ขึ้นรถเหรอโอเค ได้ขึ้นรถขึ้นรถ รถคันไหน อย่าบอกนะไอ้คันกระจกแตกเนี่ยโอ้โหขับได้ไงวะเนี่ย โอ้ย ถามจริง ถามจริงมีแบบโหดกว่านี้ป่ะอยากได้โหดๆกว่านี้ เฮ้ยอะไรครับเนี่ย
All right.
อันนี้คือผมทำตามเขานะครับ อะไรแกะปลากระป๋อง ใช่ป่ะ แล้วทำไงต่อ กดออกเหรอ อ๋อเสร็จแล้วกดออก เฮ้ย เราไปดูฉากก่อนครับเสียงดัง เดี๋ยวผมไม่รู้ว่าเป็น โอ้เอาสมดเลยเหรอ เผื่อไม่ได้ยินกันนะครับทุกคน อ่ะผมว่า ทุกคนว่าเกมนี้เป็นยังไงบ้างครับทุกคนว่าเกมนี้น่าเล่นไหมสนุกหรือเปล่านะครับทุกคน ถ้ายังไง ถ้าชอบ ทุกคนสามารถโหลดมาเล่นได้เลยนะครับในApp Store และ Play Store โหลดมาเล่นได้เลยนะครับชื่อเกมว่า Dead Trigger 2 นะฮะใช่ไหมผมอ่านถูกไหม ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะครับทุกคน <coughs> เอาไงกันต่อดีครับทุกคน ยังไงก็อ่ะลองดูก่อนไปกันต่อเรื่อยๆเลยแล้วกัน นะไปดูว่ามันจะมีอะไร บ้างนะครับนี่
What do we have here?
อ้าวนี่ผมเหรอเนี่ย ไม่ใช่
Enter the world of pain.
เฮ้ยไม่ติด มา โอ้ ภาพสวยอยู่นะ โอ้โหมันมีแดดส่องตานิดหน่อยไม่หน่อยอะเยอะเลย เฮ้ยหลบก่อน เอาจริงตึกไม่บังไงวะเฮ้ย อะไรอ่ะ มาดิมาดิ ยิงหัวก่อนป้าวป้าวป้าวโอ้โหอะไรบัง
Nice.
ฮะ แค่เนี้ย กันผี กันซอมบี้ได้แล้ว
Lock and load.
ตรงนี้ปิดได้ไหม ปิดไม่ได้ โอเคครับทุกคน ปิดได้ไหม เฮ้ยมีผีมา มีผีมา แล้วมีผีมามาสิครับมาสิ
You like it?
ใจเป็นสุดนะครับ ผีกลับมาแล้ว เข้ามาดิครับมาดิครับทำไม รู้จักมือปืนเปล่ามือปืนมือปืน
Want some?
ยังไงปิดประตู ปิดใช่เอาไม้ต่อ แค่นี้ไงต่อไงต่อ นี่เหรอ เดี๋ยวก่อนนี่ก่อน ปิดก่อนเดี๋ยวมันต้องวิ่งกลับมาแน่ๆดูทรงแล้วเดี๋ยวซอมบี้โผล่มาเยอะเกิน เดี๋ยวขึ้นไม่ไหว <laughs> อันนี้ปิดได้ป่ะไม่ได้ เฮ้ย เพื่อน โอ้เพื่อน
Tough bastard.
ไปที่สุด โอเค นี้มันก็ค่อยโอเคนะครับมีลูกกระสุนแบบ ใช้เรื่อยๆเลย เฮ้ย
I'll take that.
ยิงขายิงขา ยิงยิงยิง โทษนะครับทุกคนลูกกระสุนมันมีเยอะ
Thanks.
เดี๋ยวผมขอปิดไม้ก่อนจะไปยืนตรงนั้นนะ ว่าเผื่อแบบมันจะช่วยลดแบบ ลดซอมบี้ ถามจริง ไม่เอาไม้มาจากไหนวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูนะ อ้าว โอ้โหหมดชัดเลย ชัดเลยแปลว่าหมด มา ไหนมาสิ พร้อมแล้วพร้อมแล้วครับทุกคน
Excellent.
เฮ้ยเพื่อน เพื่อนเป็นไรเพื่อน บอกแล้วว่าอย่าวิ่งหนีเราให้มาอยู่กับเรานายจะได้ไม่ตาย โอ้โห ไม่น่ามีปืนอ่ะจริง
Nice.
คน
Ooh, that was gross.
วิ่งเหรอ วิ่งไปที่รถเหรอ ใช่ป่ะ โอ้โหรถ โอ้วิ่งไปไงอ่ะเดี๋ยว
What do we have here?
โอเค โอเคกระสุน โอเคขอบคุณ สำหรับกระสุนครับ ไหน เฮ้ยเดี๋ยวยิงก่อน มาอีกแล้ว ปิดได้ปะปิดแล้ว โอเคใจเย็น มาแล้วเพื่อน
Ah, there you are.
เออกับปืนกับลั่น โอเค ก็สนุกอยู่นะทุกคนจริง ไม่ใช่หรอกคือผมมันเทพอะครับทุกคน ผมมันเก่งด้วยแหละมันก็เลยดูง่ายอะ <laughs> แต่ก็สนุกดีนะครับผมว่ามันสนุกอยู่นะ เอาละครับทุกคน เฮ้ย อะไรอะปืนกลเหรอ
All right.
ขอลองหน่อยได้ป่ะ ลองก่อนนะ ให้เรามันให้เรากดใช่ป่ะต้องกดใช่ป่ะ ต้องกดแค่กด เฮ้ย ผมว่าผมทำปืน MP5K ไม่เหรอทำไมตรงรูปมันเป็นลูกซองวะ มาทุกคนมาไหน คือจริงๆผมก็ ไหนสิยากนะ ทำอะไร โอเค โอเคใส่ แล้ว โอเค คืออะไรอ่ะกัน คืออะไรชุดเหรอชุดเหรอ แล้วยังไงต่อ มาโอเคด่านนี้น่าจะเป็นด่าน บอสหรือเปล่าเห็นเป็นรูปดาวนะเมื่อกี้ <coughs> เฮ้ย จริง แล้วผมจะเปลี่ยนปืนยังไง โอเคได้สองช้าไป เดี๋ยวขอลองหน่อย เฟี้ยวเลย ดูซิมีอะไรบ้างแบบนี้ โอเค โอเคโอ้ย ปังปังมาก เจ๋งเลยปังมาก ดีก็ดีผมจะบอกว่า
Might come in handy.
คือผมไม่ได้กดยิงนะครับทุกคน ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยผมไม่ได้กดยิงเลยนะผมแค่หันเป้าเนี่ยไปที่ซอมบี้อ่ะมันก็ยิงเลยอ่ะ คือมันเล่นง่ายอยู่ครับทุกคน เห็นดูนะ มา โทษทีลูกกระสุนที่มีเยอะแล้ว แต่ว่าผมว่า ลูกซองเอ้ยผมว่าปืนพกแรงกว่าหรือเปล่า โอ้โห อ๋อผมว่าซูมดีกว่าครับทุกคนจริง
Nice.
แต่ว่าผมน่าจะกระสุนลูกซองเอ้ยกระสุนปืนพก ปืนพกดีกว่าเปลืองนะฮะเผื่อเจอบอสเจออะไรค่อยใช้ปืนกล ชอบปืนพกมากเลยดูยิงปังปังมากโอ้โหชอบมากเลยสามนัด มาสิมาสิ มาสิครับทุกคนโอ้โห ครับ มาดิ มาดิครับมาดิครับเข้ามาดี ครับครับครับ โอ้ยเสียง
What do we have here?
เมื่อกี้เห็นอย่างไร หมูทองหมูทอง เป็นไงไปต่อ มีอะไรก็ เฮ้ยขอปิดไม้ก่อน เสียงอะไรอ่ะระเบิดเหรอ โอเค ชีวิตเรียบร้อย นี่คืออะไรอ่ะ หายอะไร เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ขอเติมกระสุนก่อน โอเค เต็มแม็กมา โอเค ต่อไปอ๋อเมื่อกี้เป็นเหมือนไฟฟ้า เอ๊ะมา เลย Come on come on เข้า มา
Ooh, that was nasty.
มาดิครับเข้ามาดิครับ ผมว่าแค่ปืนพกก็ตายกันหมดแล้วจริงๆเข้ามาดิเข้ามาดิ ทำไม เดี๋ยวใช้ปืนนี้บ้าง เดี๋ยวมันจะน้อยใจ ใครต้องคุณโค้งเดี๋ยวคุณตัวน้อยใจ คือใคร เฮ้ย
Well, I'll be damned. You're the rescue team?
Come on!
อ๋อได้เลยได้เลยทีมเดียวกัน
No problem. Let's make a run for it.
แล้วทำไงจะไปไหน อ๋อปกป้องได้เลย ไม่ต้องห่วงนะ ช่วยนายเอง นายอย่าวิ่งมั่วนะเฮ้ยตกใจ แม่ง เฮ้ยโอ้โหนั่นเฮ้ยนั่นวิ่งเหรอเฮ้ยขี่สเก็ตบอร์ดอะ <laughs> เดี๋ยวรองเท้ารถระเบิดหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยโคตรเท่เลยวะ
Feel free to stock up on ammo.
ไงทำไมไม่เดินดีๆเฮ้ยเดี๋ยว
Let's move.
เพื่อนเดี๋ยวจะลูกศูนย์กับเพื่อน เดี๋ยวไปไหนแล้ววะ โอ้โห เฮ้ยข้างหลัง เพื่อนรอก่อนเพื่อน
Kaboom!
เคลียร์ไปดิมันต้องวิ่งอย่างนี้ดิ เมื่อกี้นายสไลด์เลยนะนายรู้ตัวเปล่า
Tear you apart.
นายให้เราทำอะไรอ่ะ ไปวิ่งไป ดูหน่อย สลับกันใช้เพื่อนไปเพื่อน ยิง โอเคฟาร์มเรียบร้อย
All right, we've made it.
อ๋อไม่เป็นไรเพื่อนสบายมากเลยแค่นี้เอง
Thanks.
โอเคครับทุกคน โอ้ย ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับทุกคนถ้ายังไงก็ เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า <coughs> โอเคครับทุกคนถ้ายังไงก็ ฝากกดไลค์กด แชร์ด้วยก็ได้นะครับกดติดตามให้ด้วยนะฮะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบด้วยนะฮะและเกมนี้ชื่อเกมว่าDead Trigger 2 นะฮะโอเคทุกคน ผมอาจจะไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่นะถ้าอ่านตัวไหนผิดตรงไหนถูกผิดพลาดตรงไหนก็ อย่าถือโทษกดกันเลยนะครับทุกคน ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะที่รับชมคลิปนี้นะถ้าชอบคลิปนี้นะฮะอยากให้ผมเล่นเกมนี้อีกนะฮะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับทุกคน อ๋อแล้วก็ทุกคนที่คอมเมนต์มาครับขอบคุณด้วยนะครับที่คอมเมนต์แล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะว่าอยากให้ผมเล่นเกมนี้ต่อไหมหรืออยากให้ผมกลับไปเล่นเกมผีอันแรกนั้นก่อน <laughs> เดี๋ยวผมจะเล่นให้นะครับผมจะพยายามเล่นให้โอเคไหมครับทุกคน แล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็ request กันเข้ามาได้เลยนะ เขียนกันเข้ามาในคอมเมนต์เลยครับ ชื่อกงชื่อเกมนะ แต่ว่าช่วงนี้ขอเป็นเกมที่ไม่ค่อยน่ากลัวเลยนะ ผมกลัวผี <laughs> กลัวผี โอเคครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้จนจบนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดี ขอบคุณครับ ไปละ